ต้อนรับทุกท่านสู่บรรยากาศยามมื้อแลงครับ สามัคคีคือพลัง สามัคคีชัย เมืองไกรสอนพรหมวิหาร สะหวันนะเขตบ้านเฮา อู่เขาอู่น้ำยามมื้อแลงใหญ่ที่สุดครับ ในสะหวันนะเขตต้องอู่เขาอู่น้ำมองนี่ครับ สามัคคีชัย แม่ค้าใส่ชุดเขียวๆ
เดี๋ยวคือพักเลยเนาะ
คอยว่ามันทหารกองหลอนบ่แม่นเด้อครับ สาวดุย
สาวดุยสาวดุยคนสวย
มาขายผักคือเก่าธุรกิจสีเขียวมื้อนี้ฝืดว่าซั่น
ฝืดฝืด
บ่ได้หยอดเจระบงเจระบีครับ ขายฝืดว่าซั่นมีหอดหอยหยังกันนี่
หอยกับกี้
หอยกาบกี้ หอยกีบกี้ หอยกีบกาบเอะละ
นะหอยเซอรี่
หอยเซอรี่ หอยกีบกี้
เออ หอยเซอรี่
ผักมาเท่าไดผักผัก
พันละสองสามพันนี่แหละ
สองสามพันสองสามพัน
อันนี้ห้าพันนี่
บักฮวงเฮิมหาพัน
ห้าพันกีบ
หาพันกีบบ่ถึงสิบบาทครับ
ห้าพันกีบ
เราดูแห้งเด้อเราขายทุกมือทุกมือี
อันนี้สิบพันก บ
สิบพันกีบ
แมนสิบพันกีบ
หยุดมือใดบัดนี้
หยุดมือเป็นไข่
โอ้ยขันกินข้าวแซ่บนอนหลับแล้วเห็นมาตลอดเลย ขายทุกมือทุกมือเอาเงินไปไว้ใส่
เออไว้อยู่ท้องนี่แหละ
ไปแปรนี่นะ
เออไว้อยู่ท้องนี่แหละ
สิ บ่เต็มง่ายดอกคันแปรปานนี้
โอ้ยเศรษฐกิจเครื่องมันแพง
เขาจะซื้อหยังนอซอย อันเดี๋ยวจะซื้อซอยเอามา
เอาอย่างเนาะ
เอาบักเพชรมาขายกระโตโตเท่าไหร่
สิบพันกีบ
สิบพันกีบ
สิบพันกีบเห็นยังเห็ดแจ่วบ่
เอามาสามอันมันซื้อเฮ็ดหยังเราซื้อไปแจกเขาอันละ
ซื้อไปแจกบ่
ให้สิกินบักเพชรกระดอกกระเดี่ย
ย่านว่าใส่ดี
เอาใส่สามตรง
ย่านว่าใส่ดีย่านว่าใส่ดี
บ่ต้องแถมดอก
แถมมาแหละซื้อซอยกับแถม
หน้าตาดีก็พ่อว่าต้องใจดี
ใจดีได้ใจพระเวทได้นี่นะ
ใจดีวันผ่าพระเวท
ใจพระเวทได้นี่นะ
สาวดุยคนงาม
สามสิบ
ได้รู้จะคนก็
คนหนึ่งหนึ่งประตูต่อศูนย์
บ่ได้เตะเพิ่มบ่
บอเต้บ่ได้มันเบิดเท่านั้น
สุดแล้ว
แม่นกำหนดเท่านั้น
ชนะแล้วล่ะเมื่อตูนหนึ่งก็ได้เอ้ยนางเอ้ยเอาพริกไปกินแรง
ขอบคุณค่ะ
กินอยู่บ่บักพริก
ยิ้ม
กินบ่กินก็ให้
ขอบใจหลายๆ
โดยโดย
ตั้งใจอ่ะเจ้า
รับตอนข่อย
เออเจ้าก็ต้อนข่อยข่อยก็ต้อนเจ้าละว่า
ขอบใจเด้อ
สายพัวพันมิตรภาพไทยลาว
โอ้หักแพงแบ่งปัน
แม่น้ำใจโอ้ยอย่าถ่ายซูมขากลายงามงามแล้ว
มาดูมาดัน สานสัมพันธ์ไทยลาวครับ ตลาดสามัคคีไส้ยามมื้อแลงคือเก่าครับ อู่ข้าวอู่น้ำพี่น้องสะหวันนะเขต เมืองไกรสอนพรหมวิหาร ใหญ่ที่สุดในละแวกนี้ครับตลาด
ลงตลาดบ่ได้สิแตก อ้าวว่า
ไผบ่ลงตลาดบ่ได้กิน โดยเฉพาะ ลงแล้วบ่ถือเงินมากครับจบข่าวกัน
บ่ได้อีกเออ แล้วอีกเนาะ
แล้ว มื้อนี้มื้อเลขออกแล้วครับส่วนเซียนส่วนเซียนจังหน่อยแม่ค้ากำลังมีลุ้น
ออกคู่มือเลขออกคู่มือ
ออกทุกมื้อว่าซั่นลุ้นทุกมื้อ
ออกคู่มือเลขเวียดออก
ออกทุกมื้อว่าซั่นซื้อมันทุกมื้อ
ซื้อคู่มือ
ถือคู่มื้อ
ถูกแม่กินแม่
โพดโพก็ถือแม่กิน แต่ยังบ่จือเนาะก็ยังนำอยู่เรื่อยเนาะ
หวังว่าสิได้อยู่เรื่อย
เอามันต้องมีสักมื้อละ ซื้อไปเรื่อย คำๆจักหน่อยห้าโมงแลงบวกๆแม่ค้ายังสู่ต่อครับขายผักสางอ่างหญ้า บักนาว บักเขียสมบักพริกกะหล่ำแครอทผักบุ้ง จากกองหนึ่งมัดหนึ่งคำมาเอาถอนกันเป็นสอง จะให้เอาเทิร์นกันแหละเป็นสองกำเท่าไหร่น้องสองกำ สองกำห้าพัน สิบ่ได้อีดีบ่บ่ได้สิเทิร์นสามว่าซั่น <laughs> สอนกันขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องฟังเล่าวส่วนหลายคนงามๆแน่เพิ่นสิกินผักกับปลา กินแล้วเพิ่นก็จะผิวพรรณงามพอถามอายุเท่าไหร่ห้าสิบเขาว่ามันสามสิบแปด ยังงามๆเป็นเว้นอยู่นะครับ กินผักหลาย แล้วก็ที่สำคัญผักบ้านเพิ่น บ่ค่อยมีสารครับเป็นผักปลอดสาร กินแล้วก็จะได้ผิวพรรณงาม อายุ หน้าเฮ็ดปะเนาะเปะแดะถามมึงอีกห้าสิบกว่าว่ามันสามสิบแปด สามสิบเก้า
โอ้โห
บ่บ่บ่นี่บ่แม่นแม่ค้าบ่แม่นแม่ค้าแม่ค้านี่เล่นเลขหลายนี่หน้าดำกำเขียนรุ่นอยู่นี่
แล้วแม่ค้า
นำอยู่บ่ล่ะมื้อนี้
อ๋อบรินาม
มาทางนี้เรา
บ่ได้นำ
สวัสดีลุงแม็ก
บ้าก็พ่อบ่าวเต๋อั
สวัสดีคร บ
อีหยังอีลงโปงเปงมานี่
สิซื้อมาฝากลาน้อย
อยู่ไสล่ะนี่บ่ลาน้อย
อันนี้ลาใหญ่
นี่ลาใหญ่อันนี้ค่ะ
ลาใหญ่
นึกว่าลาน้อย
ลาน้อยไปเกี่ยวเข่า
คุณเด้คุณบ่ลาน้อย
เออ
นาน้อยลาน้อยแม่ลาน้อยอยู่ดิ
ลาน้อย
เกี่ยวเข่า
ลาน้อยหรือลาเหลือน้อย
ลาน้อยไปเกี่ยวเข่าโอ้ยเสียใจเลยเออ
ไปเกี่ยวเขาโอ้ย
บ่ได้เห็นกันซ้ำ
บ่ได้เห็นบ่ได้เห็นหน้าเห็นแต่ห้อยก็ไปเบิ่งเอาที่นั่น
ห้อยก็ยังบ่เห็นเขา
จ่ายมาขายหยัง
ขายบักถั่ว
บ่ มีบักพริกแล้วบ่
บ่มีบักเผ็ด
เอาเอาบักเผ็ดไปนำถุงหนึ่งนี่ เอาถุงหนึ่ง
อืม
เออ
ขอบใจลูกขอบใจ
โดย
อยู่ดีมีแห้งร่ำรวย
โอ้สาธุ คือกันเด้อ
จ้า
ให้เตะปิดดังเด้อ ของขายหลายเด้อครับเต็ม เต็ม แม่ค้ายังลุยต่อ มืดก็ลุยแจ้งก็ลุย ขายบ่ค่อยดีว่าซั่น ดีแต่หน้าตาค้าขายบ่ทันดีปานใด ใจเย็นๆเดี๋ยวสองทุ่มครึ่งรู้เรื่องมาอีกแล้วครับตลาดแลงๆอู่ข้าวอู่น้ำใหญ่ที่สุด ของพี่น้องเมืองไกรสอนพรหมวิหารครับสามัคคีใช่ สามัคคีคือพลัง ขายคือเก่าครับ นับกำไรยิ้มจักหน่อย
นับกับไล่แล้วคำแล้วนะ
จักได้บ่ได้ยิ้มไปก่อนแล้วมันนี่
ยิ้มสู้ยิ้มสู้
จัดให้พร้อมลงกระทะครับสุด พัดพักเสื้อจุกกระแพบ นับกำไรคือกัน ได้ขึ้นแล้วว่าซั่น ส้มปลา ยังเต็มบ่ทันได้นับกำไร
ย่ามันจะต้มน้ำนะลูก
พายางจักหน่อยครับ ผักแล้วผักเราจัดสุดงามด้วยครับมีทุกอย่าง ใส่ให้ใส่ให้หอดใจ บักกล้วย สุกเบิดครับ พ่นมาคือเก่าซีน เป็นตรงเป็นตอง มันเป็นตรงนี่เป็นย่วงว่าซั่น แม่ใหญ่ขายเมียงโค้ยโอ้โค่นไปไสบุนี่
คนยังมันเมื่ออะไรมันเบิด
เพิ่นเมื่อแล้ว มาขายคือเก่าตัวนี้
จะก็ซื้อมากินได้ไหม
โอ้ยแม่ค้าขายบักนาวมาขายคือเก่า ที่เดิมนั่งมองเก่า
แล้วก็ถ่ายกูเถื่ออีก
ว่ามันนั่งเป็นพงหรอบ่ นั่งหลายเด้อครับพี่ ลาหน่อยสมหมู คือเก่า กินมึงแล้วมื้อนั้นแกะออกนี่แต่ใบตอง เพราะว่าใบตองห่อ เมื่อนั้นซื้อไปไปฝากอัน มูลนิธิอิหยังก่อนเนาะ ที่เขาหาซอยคนนะใส่สุด พวกเก็บศพนะ ฮะ
ผู้ภัย
เออโอ้ว่าผิด เมื่อนั้นซื้อครับหลาหน่อยไปก็ให้กู้ภัยเบิดนะครับ แล้วห่อหนึ่งไปซิมแซ่บแซ่บเผ็ดแต่มันน้อยๆลดลดใบตองลงใส่หมูเพิ่มได้เด้อจักหน่อย โอ้เฮ้ของจากเฮียเอาบักเพชรไปถุงหนึ่งอะ ให้กำลังใจถุงกันซื้อซอยกล่องหนึ่ง
ไปว่าอยู่
ลาหน่อยขายหมู
เออ
นี่ลานี่ละซื้อจากเล่านี่ละไป
บ่
แซ่บแซ่บ
อันเป็นเหตุ
เพชรแต่มันน้อยๆ
เออ
มีแต่ใบตอง
เออ คอยบัดทิมซ้ำแน่นะห้อง
แล้วว่าแล้วว่าใบตองถือกหมูแพงว่าซั่น
เออ
แม่นความเล่าละ
กูถามชื่อไปตอง
คอย
พร้อมพร้อมกินแล้ววะนี่
แกะมาแล้วน่ะนะคอยทิมตัวที่มันห่อหมูไว้น่ะคอยก็ไปเปิดหาอยู่ในกระสอบมันบ่มี
เมื่อไดกิน มื้ออื่น เพิ่นเพิ่นมีเทคนิคการขายเลย
เฮ็ดไปได้
ถามมาพร้อมกินบ่เพิ่นย่านเฮาแก่
อ่า
กินมื้ออื่นนะวะ กินมื้ออื่นนะวะ
เออท่านกินอยู่นี่บ่ได้
กันกินอยู่นี่บ่ได้เดี๋ยวแก่เห็นใบตองหลายกินมื้ออื่นนะวะ
โอ้ เจ็บหัว สมหมูเนี่ย
โอ้ยมาแล้วเด้อเขียดอีหยังก็บ่ฮู้นี่
มะนาว
เขียด หนาว
เขียนมักนาว
เขียดบักหนาวเจ้าขายจังได
โลละสองแสนหา
ปุ้ยราคา คักกว่างัวคักกว่าหมาคักกว่าควายครับคักกว่าไก่ง่วงสองแสนหาโลหนึ่งครับเขียดบักหนาว
ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง
ปีหนึ่งมีเท่านึงครับเพราะว่าหนาวเท่านึง
หนาวจังมีบ่หนาวแล้วบ่มี
อันนี้กิรอ โดยเฉพาะโตผูกำลังไข่ตอนนี้ แม่นบ่ ไข่สองหน่วยเลยตัวผู้ตัวเมียไข่แน่บ่ไข่แน่ แกะขี่แกะข้อเรียบร้อย เขียดบักหนาวเลยครับ เฮ็ดจังไดเนาะกินจะแซ่บ ออม คืออยู่ออม หน่อไม้หน่อมิปอกเรียบร้อยแซ่บไข่ก็ไม่ดีดปาก
เอาหัวสั้นๆหัวใส่กันละแม่
<laughs> ก็แซ่บเด้
หัวใส่กันได้ไหมเราอะ
แซ่บแซ่บแซ่บขนมเรา
นี่ คือเสบ
แห้งกินแห้งอ้วนแห้งสวดนี่
เออ
อ่า
ให้กินแห้งสวดบ่
แม่น
น้องทุกกระสวดอยู่นั่น
จะว่ากินแล้วจะบายซื่อสามัคคีใส่นะครับ ของขาย
นะครับ
หลายคือเก่าแม่ค้าจนจื้อได้ มาดูคักเว้ยมาจนจำได้ปอด ปลาอีหยังนี่ โมแม่นเด้อเอิ้นกันยาวๆแต่เนาะ คือปุ่มแท้
มันโตมันสั่น
ปลาเอิ้นปุ่ม โอ้ยหายากเด้อ ปกติมันยาวแม่นบ่
ปกติมันยาว
มันคือปุ่ม
ตัวตัวปุ่มก็มีตัวยาวก็มี
หม้อโอ้ยงามเด้อครับแต่เสียดายมัน ถ้าเป็นเป็นใส่ตู้กระจกเลี้ยงนี่ว่าขายตัวละสามหมื่นบ่ได้นี่ ปุ่มปุ่มนั่นนี่หายาก ขายโลเท่าใด
ขายโลโลละสองร้อย
สองร้อยบาทปลาเอิญแบบปุ่มนะครับแบบปุ่ม เฮ็ดอุ้มลุ่มอยู่นี่ โอ้ยปลาแข่ใหญ่
เพราะว่าอย่างแต่ละตัวก็ยังเป็นเกียรติ
เอามันสิสดบ่นี่
ฮอดตาตายใหม่ๆเลยปลาแข่ สองเท่าใดร้อยห้าสิบอ่ะ ปลานิ่นสามสิบห้าพัน เสียดน้ำใส่เป็นเป็น แพตากเนาะ แพให้น้ำอยู่บ่
บ่จ้า
ขายกะลีใหม่กะลีสดกะลีบ่ค้างคืนเฮ็ดมื้อนี้ขายมื้อนี้ครับ กะลีปั๊บใหม่สดทุกวันไส้ไก่หรือไส้หมู
ใส่เข้ม
ใส่เข้มใส่เกลือหลายที่นั่น ใส่เข้ม มันมานั่งขายขนมครับ ไข่หยังแน่นี่ไข่เหี้ยหรือไข่หง
ไข่หงส์
ไข่หงเลยครับบ่มีไข่เหี้ย ก้อนใหญ่ๆ
โฆษณาแล้วซื้อเด้อ
ซื้อเด้อ ซื้อน้ำเด้อ
ซื้อเด้อ โฆษณาแล้วซื้อน้ำเด้อ
วนมาอีกเถื่อช่วงนี้นอกเหนือจากข้าวสุกแล้วก็บักฮงกับสุกช่วงนี้ คักเฮิมก็มี ตลาดสามัคคีไส้เมืองไกรสอนพรหมวิหารสวรรณเขตสปปลาว
เจ้าก็เว้าแหน่คนขายก็นั่งขายก็บ่ได้ขายนั่งเหงาสั่น เศร้าโศกอยู่นี่
มันจะไหนคือเสาโศกไปหามัดเข่าซะเป็นอย่างไร
เอาบ่มีผู้ซื้อ
<laughs> แล้วเราบอกเกี่ยวเข่า
แล้วแล้วจ้า
โอ้ บักเขือจากสวน หน่อไม้จากกอ บักบวบจากข้างบักฮุงจากต้นแม่ค้านั่งเงาเงาจากเจียงหน้าห้างข้างในวัน
นั่งเหงาเหงา
ขายบ่ค่อยดีว่าซั่น
ไอ้ก็นั่งอยู่ตลาด
มีแต่หน้าตาดีอย่างเดียว โอ้ยฝนนี้ละพักกระจ่อนคืองามเนี่ย หนึ่งเสปลาแรกนี่ครับเฮ็ดแก้วขึ้น ยุ้มบาทนี่ ลงทงมาไม่เมื่อยผักบุ้งครับ กำลังจัดสรรปันร่วม มันหน่อยบ่ขายบ่ได้ว่าเอาใส่อีกนี่ว่าใหญ่ๆก็ว่าซั่น มันเป็นจังไดว่าซั่นขายคู่ซะบ่บัดนี้
กูหาพัน
ตะกี้ขายขี้
พี่
ขายคู่คือเกือบละบัดนี้คำมา คู่ห้าพันครับจะหายละ
คนเฮาก็ยังไม่
ซื้อก็ซื้อได้ว่าซั่นจักหน่อยสิใส่สามได้ว่าซั่น <laughs> ตอนนี้ซ้อนสองซะก่อน ตะเวนเริ่มอ่อนลงครับแม่ค้าเริ่มซ้อนสอง คันมันตกดินนี่คือซ้อนสาม ผักขะแยงครับกำลังออกดอก ต้มใส่ปลาหอมๆต้มใส่กบก็หอม ต้มหม้อใดหอมหม้อนั่น ตำบักทั่วไล่ขึ้นครับบักทั่วบ้านเฮา ผักกำลังงามเด้อครับช่วงนี้ฝนหายแล้ว กระจ่อนหนึ่งใส่ปลา ปลาคอหน่อยลงลีปลาคอน ลวกใส่กันโลด ขายคือเก่ามายามใดเห็นผู้เก่าหั่นละ หมู่แล้วขายเราเงินไปไว้ใส่บุเบิด ยายจักปี
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบรุ่นเก่า แม่ค้าเก่าครับแต่สินค้าใหม่บักชั่วไม่ใหม่กำเท่าไดแม่ ห้าพัน ราคาเก่าบ่เคยขึ้น หน้าฝนก็หา หน้าหนาวก็หาหน้าใดก็หา หน้ารักหน้าหายก็หาคือเก่าป้าป้าป้า
กิโปมกิโปม
เก็บโปมครับ
โตกิโปมบ้านเฮา
ขั้วขี่จกข้อจกดากเรียบร้อย
ว่าเรียบร้อยแล้ว
ได้แล้วเฮ็ดให้
อ้ายก็ซื้อเด้อ
ตัวผู้นะครับกำลังไข่ตอนนี้ ตัวแม่กับไข่ให้กัน ตัวผู้ไข่สองหน่วยตัวแม่ไข่หลายเนี่ย
วันเดียว